สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์เก่าเด้อ นะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถพี่น้องครับนะครับ เนี่ย เป็นฟอร์ด ฟอร์ดตัวเก่า เป็นเครื่องอหย่างเนี่ย เครื่องเจ เครื่องเจนะครับ เบนซินนะครับพี่น้องครับ เบนซิน เดี๋ยวผมพาเบิ่งด้านในนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับพี่น้องครับ เป็นเกียร์ออโต้เด้อ นี่นะครับพี่น้องครับ ประตูเป็นมือหมุนนะครับผม เบิ่งภายในพี่น้องครับ ยังงามนะครับผม แอร์เนี่ยใส่ได้นะครับพี่น้องครับ แต่ว่าต้องไปเติมน้ำยาแอร์เด้อนะครับผม นะครับ แอร์ใช้ได้นะครับผม เพลงกันนะสิใส่ได้อยู่มั้ง บ่จัก <laughs> นะครับผม นี่เบาะหนังอย่างดีนะครับผม บ่มีขาด มีหน่อยนึงเนี่ย ตามอายุการใช้งานนะครับผม เนี่ยนะครับ นี่ อันนี้เป็นขอบประตูพี่น้องครับ นี่นะฮะ นี่ถ้าผมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม มาถ้ามีใครสนใจนะครับ นี่นะครับ มีเล่มพร้อม มีเล่มพร้อมได้นี่ เออ ภาษีบ่ขาดเด้อพี่น้องครับ นะครับ ภาษีไม่ขาด เนี่ยป้ายสวยๆเลย นี่นะครับ เนี่ยภาษีพี่น้องครับ ภาษียาวๆกันไปเลยนะครับผมนี่โดยรวมพี่น้องครับ นี่นะครับ ล้อเป็นล้อกระทะนะครับผม ยางนี่ก็ตามอายุการใช้งานพี่น้องครับนะครับ ตามอายุการใช้งาน รถจอดบ่ได้ใช้นะครับพี่น้องครับ เนี่ยด้านฝั่งคนนั่งนะครับผม เบิ่งคอนโซลยังสวยนะครับผม นี่บ่ทันได้ล้างเด้อพี่น้องครับนะครับ ตามสภาพนะครับ คันล้างกันเสร็จก็สิใหม่อยู่ดอกว่า นี่นะฮะ ท่อไอเสียอยู่นี่เด้อพี่น้องครับ อยู่ด้านข้าง ล้อย่างกะตามอายุการใช้งาน เอาไปเปลี่ยนเอาเอง ท้ายนะครับผม กระบะ ใส่ เดี๋ยว โอ้ มีตับหนีหน่อยหนึง ตามอายุเหรอวะ ฝาท้ายนะครับ นี่ นี่เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งจังหน่อยนะครับผม กระบะ โบมีผุนะครับพี่น้องครับ กะนิดหน่อยนะครับผม นิดหน่อย ตามอายุ นะครับผมแต่กะ ถือว่า โอ้คันรถสภาพนี่รุ่นนี้กัน ถือว่า 80-90% เลยจ้ะ นี่นะครับ คันซี่ บ่บอกถึงพี่น้องครับยัง มาตรฐานนะครับผม ยังโอเคบ่มีผุนะครับผมคันซี่ นะครับนี่ น้ำบ่ดันพี่น้องครับ เนี่ยเบิ่งเลขตัวถัง นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเครื่องเจนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องให้เบิ่ง พอมาสตาร์ทนะ ฟังเสียงมือพี่น้องครับ เนี่ย นี่นะครับ สำหรับนะครับแนะนำเลยสำหรับเอาไปให้ไปหน้านะครับไป บรรทุก โอเคล่ะ เอาไป เขาให้เขาสวนนะครับผมเนี่ย ขน ขี้กอกขี้ไก่
เขาในเมืองตำรวจบ่จับ
เขาในเมืองตำรวจพระเจ้าภาษีเต็มนะครับผม ภาษี เหลือๆนะครับผมเนี่ย ที่เขาในเมืองสบายเลยนะครับผม ภาษีหอดปีหนานะครับ มีเล่มพร้อมโอนนะครับพี่น้องครับ เนี่ยนะครับ พอเปิดเท่าไหร่ 40,000 มาดิ 43 43 43พี่น้องครับ ก็คือข้อดีของมันก็คือคันซี่เขาบ่ต้องเว้าถึงนะครับคันซี่มัน คือคันผู้ใด ยุคนั้นนะครับก็สิฮู้กันนะครับ นะฮะคันซี่มันแข็งอยู่แล้วนะครับ บัดนี้ ที่เขาบ่เว้าถึงย้อนหยังมันบ่มีผุนะครับผมมันบ่มีผุบ่มีปะนะครับ นี่แล้วก็ สองก็คือ ภาษี เหลือๆนะครับผม นะครับ ครับเข้าในเมืองได้สบายนะครับผม นะครับ เป็นเครื่องเบนซินเด้อพี่น้องครับ นะครับ เบาะสวยๆ กระบะ พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับผม กระบะพร้อมใช้งานนะครับผม คันสีตำหนิก็มีแต่จริงๆแล้วมันบ่เป็นหยังดอกเพราะว่า เบิ่งแต่อายุมันก็ <laughs> นะครับตามมาอยู่การใส่งานเด้อพี่น้องครับนะ กระบะผมว่าฝาท้ายเปิดได้สบายนะพี่น้องครับเนี่ย เปิดปิด เนี่ยเปิดปิด สบาย นี่นะครับ กันโซนแบบ แจ่มเลยนะครับ นี่
ว่าบ่ได้เปิดให้เบิ่งงามนี่ก็ว่า
กระบะเบิ่งแล้วแง้มเบิ่งเมื่อกี้ ยังโอเคเลย 80% 90% เลย กระบะท้ายนะครับนี่ เอาพี่น้องครับผู้ใดสนใจทักมาโหลดนะครับเม่นมานะครับพี่น้องครับ ก็เดี๋ยวผมสิ ลงในเพจอีกตัวหนึ่งนะครับผม เนี่ย นี่นะครับ43นะครับผม43 43 43,000นะครับผม ข้อดีของมันก็คือภาษีเหลือๆนะครับพี่น้องครับ นี่เอาแต่ภาษีเหลือๆรถรุ่นนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับผม เนี่ยคือซื้อไป เอาไปใส่งานได้เลยนะครับผมบ่ต้องไปแล่นต่อบ่ต้องไป แล่นตรวจสภาพนะครับ เนี่ยเขาจัดไว้ให้เรียบร้อยนะครับผม เล่มพร้อมโอนเด้อพี่น้องครับ นะครับ นี่นะครับ อ่ะผู้ใดสนใจเมียนไว้พี่น้องครับโทรมาก็ได้ครับผมนะครับหน้าช่องเลยครับเบอร์โทร มาครับผม ติดต่อผมได้โดยตรงเลย นี่นะครับพี่น้องครับ วันนี้ขออนุญาต รีวิวรถ1วันนะครับผม อ่ะฝากต่อพี่น้องสำหรับสักก่อนนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้เราเด้อพี่น้องครับ ใครที่มักใครที่สนใจนะครับมาลองเบิ่งก่อนก็ได้ครับนะครับ พิกัด อยู่พัทยาหน่อยนะครับผม เขื่อนสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีเอาไปเขาให้เขาสวนโอ้คุ้มครับผมนะครับ เนี่ย เขาให้เขาสวนแบบพื้นๆนะแล่นเขาในเมืองนี่ <laughs> ตำรวจบ่เอิ้นตำรวจบ่จับ กาสิเอิ้นนะแต่บ่จับนะ <laughs> คันเจ้ามีใบขับขี่ <laughs> นี่อ้าวพอกันคลิปนะสวัสดีครับ